สวัสดีค่ะคุณ ที่เกิดเดือนเมษายน ดิฉันไม่ไม่เอาเป็นราศีหรือลัคนานะ เพราะว่ามันจะสับสน คนที่เกิดเดือนเมษายน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะฉันขอทำนาย ดิฉันเนี่ย แต่ก่อนนี้ก็ชื่ออินดี้พยา IndyStyle พยากรณ์ แล้วก็มาเป็นแอนน์เด็ดพยากรณ์ ซึ่งเปลี่ยนมันได้ไงไม่รู้งงกัน ตอนนี้ดิฉันเบื่อแล้ว ดิฉันจะเป็นชื่อตามใจฉันมั่นในความแม่น เพราะว่าดิฉันเนี่ยกำลังทำ ไพ่ของตัวเองอยู่ แล้วก็ทำแบบตามใจฉันน่ะ แต่ดิฉันใส่พลังเข้าไป พละกำลัง จิตวิญญาณใส่เข้าไปนะคะ วาดเองด้วย ดิฉันก็จะเป็นติดๆหน่อยนะ นอกจากไพ่แล้ว ดิฉันก็ยังดูคัมภีร์คัมภีร์มหาสัตตเลข ซึ่งอันนี้ดิฉัน recommend เลย ว่าควรจะดู เพราะว่า มันวางแผนชีวิตได้ ไปตลอดชีวิตเลย มันสามารถแก้สถานการณ์ได้เลยแหละ ว่าถ้าทำอย่างนี้ตอนนี้จะเป็นยังไง แล้วถ้าเลื่อนออกไปจะเป็นยังไง หรือถ้าทำตอนภายในเนี้ย ภายในก่อนวันเกิดเนี่ย มันจะดีกว่า ถ้าหลังวันเกิดมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเจอ หมอดูนักทำนายที่ ที่ทายคุณถูกอยู่ตลอดเวลา หรือช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาอย่างถูกต้องเนี่ย คุณอย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยนนะ เพราะว่า มันเหมือนกับเรากินข้าว ร้านนึงอะแล้วมันอร่อยมากเลยอะแล้วเขารู้ใจเราทุกอย่างเลย แล้วอยู่เราไปเปลี่ยนเนี่ย มันก็มันก็เสี่ยง อ่าเดี๋ยวฉันจะ ทำลิงก์ไว้นะคะว่า คัมภีร์มหาสัตตเลขคืออะไร ก็ กดเข้าไปอ่านได้ เอ้ย กดเข้าไปฟังได้ คุณเมษายน เอ๊ะ คุณเกิด คุณที่เกิดเดือนเมษายน คุณกำลังมีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่า หรือคุณกำลังมีรายจ่ายที่มาก อ่า แต่ยังไงคุณก็ต้องสู้อยู่ดี แล้วก็ คุณอาจจะต้อง ฝ่าฟัน อะไรมากมาย แต่ว่ายังไงคุณก็สู้ไหว อยู่ดี ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเงินน่ะ เดี๋ยวฉันจะหาไพ่สวยๆให้คุณนะฮะ ไม่ใช่หาไพ่สิ ภาวนาให้ไพ่ออกมาดีๆ เอ่อถ้ามัน ไม่ค่อยจะโอเคนะคุณก็ออกมาจากตรงนั้นซะเถอะ เพราะว่ามันยังมี สิ่งที่ดีกว่ารออยู่แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องเดินทางอยู่พอดี คุณอาจจะเดินทางโดยที่คุณไม่ต้องไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามากนักคุณไม่ได้รู้อะไรมากนัก อ่าหรือว่าคุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้คุ้นเคยกับมันเลย แต่คุณต้องทำแล้วล่ะเพราะมันถึงเวลา แล้วมันจะค่อยแล้วคุณก็เรียนรู้คือเขาเรียกเขาเรียกว่า learning by doing แล้วก็ doing by learning ด้วยคือทำไปเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะประสบความสำเร็จเองฮะ แล้วคุณจะมีการเดินทางบ่อย อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะติดต่อทำมาค้าขายหรือติดต่อกับ เอ่อข้าราชการ ก็ได้หรืออาจคุณอาจจะเป็นข้าราชการที่อาจจะต้องถึง โดนโยกย้ายหรืออะไรทำนองเนี้ย โดยที่คุณอาจจะ งงๆนิดหน่อยว่าเอ๊ะ เราไม่ค่อยรู้อะไรในงานนี้เลยแต่เราถูกจับให้มาอยู่งานนี้อะไรประมาณเนี้ยนะแต่มันถึงเวลา เท่านั้นเองถึงเวลามันไม่มีใครห้ามได้ ดิฉันจะเปิดไพ่เจ๋งๆให้คุณนะฮะ การที่การไปที่ใหม่ของคุณอาจจะสร้างความอาลัยอาวรณ์ที่เก่า แง่ละทุกคนเป็นอย่างนั้น แต่ ที่ที่คุณไปที่ใหม่เนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกอบอุ่นใจ เอ่อ แล้วก็ สร้างความรู้สึกว่าเป็นบ้าน ได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลเลย กับสิ่งที่ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณจะไปเผชิญหรือไปเจอมันจะดีกว่าเก่า หรือมันจะ ไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คุณวิตกอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ สบายใจ ได้ดิฉันถือว่าเป็นไพ่ที่อวยพรคุณเหมือนกันนะคะ ใจหนึ่งดิฉันอยากจะเปิดไพ่ออกมาแต่อีกใจหนึ่งก็ดิฉันกลัวว่าถ้าเปิดไพ่ออกมาแล้วเกิดไพ่มันออกมาไม่ดีดิฉันจะทำยังไง เดี๋ยวฉันแอบแอบเปิดกันดีกว่า ลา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  เปิดไพ่ที่ ดิฉันร่ายเวทเอาไว้เองนะคะถึงแม้มันจะเป็นไพ่ที่ อ่า ที่คนคิดว่ามันเป็นของที่ ไม่ใช่ original นะแต่ว่า สำหรับดิฉันน่ะต่อให้ต่อให้เป็นไพ่ที่ดิฉันวาดเองด้วยกระดาษหรือเขียนคำอะไรขึ้นมา มันก็ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา มันไม่ได้อยู่ที่ไพ่นะ มันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่คนดู คนดูหมายถึงหมายถึงหมอดูนะ ถ้าคนนั้นศักดิ์สิทธิ์เขาหยิบอะไรขึ้นมามันศักดิ์สิทธิ์หมด แต่ดิฉันก็ไม่ได้ว่าดิฉันศักดิ์สิทธิ์นะแต่ฉันพูดให้ฟังเฉยๆ โอเค นี่ไงยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไง ไพ่เก้าเหรียญออกมานะคะคุณฮะ อ่าสนุกสนานยืนเคงเยเยเยฮาเยยาเลยล่ะเพราะว่า เพลินเลยอ่ะเพราะว่าแมวเนี่ยเขากำลังเล่น ลูกบอล ขนหนูของเขาอยู่นะแมวก็จะชอบเล่นลูกบอลใช่ไหม ลูกบอลที่เป็นใยๆขนๆที่เขาเล่นเนี่ย เขาจะเพลินมาก สรุปก็คือ เอ่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณอาจจะต้อง ทำในสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักมันดีเลยแต่คุณต้องทำแล้วล่ะมันถึงเวลาแล้ว มันจะเกิดผลดีค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าตระหนกเกินจนเกินไปทำใจสบายๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ขอให้คุณโชคดีนะคะคุณเมษายน สวัสดีค่ะ